ละครสั้นเรื่อง แอบแม่เอาแมวมาเลี้ยง ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยไปโรงเรียนดีกว่าวันนี้ เฮ้ย แมวทำไมมันร้องนะ ไปถามคุณลุงพานโรงดีกว่า อ้าวมีอะไรเหรอจ้าหนู แมวตัวนั้นร้องทำไม ก็แม่มันตายน่ะ หรอครับ ผมสงสารมันจังเลย อ้าวจะเอาไปเลี้ยงไหมล่ะ อยากเอาไปเลี้ยงก็เอาไปเลี้ยงได้นะ ลุงไม่ว่า อืมครับครับเดี๋ยวผมไปเรียนก่อน จ้า ฮะแมวตัวนั้นน่าสงสารจังเลย อืมแม่มันก็ตาย โอ้ยจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เอาไปเลี้ยงดีกว่าเลิกเรียน เฮ้ย ไปเรียนดีกว่า เดี๋ยวจะไม่ทันเข้าห้องสายอีก เฮ้ย เลิกเรียนแล้ว สวัสดีครับคุณลุงอ้าวอะไรเหรอจ๊ะอ้าวคุณลุงยืนอยู่นี่เป็นชั่วโมงเลยเหรออ้าวก็ยืนอยู่นี่นานเลยจ้ะ ผมอยากเอามันไปเลี้ยงอ่ะก็เอาไปได้นะจ๊ะ อุ้ยน้องแมวน่าสงสารจังเลยเอาไปเลี้ยงดีกว่า น่ารักด้วย ผมไปแล้วนะครับ จ้าไปเลย สงสารจังเลย ไม่เป็นไรหรอกเราเอาไปเลี้ยง นี่อย่าร้องนะเดี๋ยวแม่ฉันเห็น โอ้ย นี่อย่าร้องนะ มาอยู่นี่ก่อน โอ้ย น่ารักจังเลย แต่ว่า แม่มันไปไหนก็ไม่รู้ รออยู่นี่ก่อนนะเจ้าเหมียวอย่าร้องด้วยล่ะ ทำยังไงดีเดี๋ยวแม่เห็น วางกระเป๋าก่อน อุ้ย เอาไว้ตรงไหนดีล่ะเนี่ย อืม เอาไว้ ตรงไหนดีล่ะเดี๋ยวแม่ก็เห็นอีก เฮ้ย ตรงไหนนะแม่จะไม่เห็น แม่ไม่ค่อยได้มาเช็คคอมหรอกนี่นา เอาไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน อยู่ตรงนี้นะห้ามไปไหนนะเจ้าเหมียวเจ้าเหมียว เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ไม่มีใครเห็นหรอก อยู่ตรงนี้นะ จะมีใครเห็นไหม เอาอะไรมาบังดีนะนี่เจ้าเหมียวน้อยอยู่ตรงนี้นะอย่าไปไหนด้วยล่ะ เฮ้ย ลูกมากินข้าวครับแม่ ไปกินข้าวดีกว่า มานี้ข้าวกับอะไร อ๋อ ปลาทอดลูก ครับแม่ เฮ้ย แม่จะเห็นไหมนะ ว่าเราอะแอบเอาแมวมาเลี้ยง อ่ะลูก กินข้าวเยอะๆนะ ครับแม่ อืม อร่อยจังเลย อ่ะ อร่อยก็กินเยอะๆแล้วกันนะจ๊ะ ครับแม่ อืม วันหยุดนี่ทำอะไรดีนะ วันนี้ก็วันเสาร์แล้ว ไปหาแม่ดีกว่า แม่ครับ แม่ อะไรลูก ผมไปเล่นบ้านเพื่อนได้ไหม อ๋อ ได้จ้ะ ลืมอะไรไปนะ ก็ไม่เห็นลืมอะไรเลยนี่ แล้วลืมอะไรอ่ะ ก็ไม่น่าลืมนะ พาไปเล่นบ้านเพื่อนดีกว่า ไปเลยดีกว่า โอ้โห อยู่ใกล้ๆนี่เอง ไปดีกว่า จอดจักรยานไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน จอดไว้เลย เฮ้ย จะอยู่ไหมนะ ไปดูหน่อยดีกว่า นี่ต้น อะไรนี่เรียกทำไม มีอะไรเหรอ อ้าว เราจะมาเล่นด้วยน่ะ อ๋อ นั่งก่อนเลยสิ โอเค นั่งเลย จ้า เฮ้อ วันนี้ว่างจังเลย ลูกก็ไปเล่นบ้านเพื่อนตั้งแต่เช้าเลยนะ ทำความสะอาดบ้านหน่อยดีกว่า อืม ถูบ้าน กวาดบ้านดีกว่าวันนี้ ฝุ่นเยอะด้วย เฮ้ย กวาดบ้านดีกว่า วันนี้งานก็เยอะ กวาดไปก่อน เฮ้ย ไปกวาดห้องลูกหน่อยดีกว่า เดินไปเลย ฮึ อะไรนะ แม่ก็ซื้อให้ แล้วทำไมมาวางไว้ตรงนี้นะ กวาดก่อน อือหือ ฝุ่นเยอะจริงๆในห้องลูกเนี่ย ไปแอบดูหน่อยดีกว่า คืออะไรอะ ฮะ แมวเหรอ เฮ้ย ทำไมลูกทำแบบนี้นะ เฮ้ย ต้องโทรหาสักหน่อย เผื่อทำอะไร นี่ ลูก อะไรครับแม่โทรมาหาผมทำไม นี่ แมวอยู่ที่บ้านหมายความว่ายังไง เออ เออ กลับมาหาแม่เดี๋ยวนี้ตอนนี้ด้วยครับแม่ เฮ้ยนี่ต้น อะไรเหรอ เรากลับบ้านก่อนนะทำไมกลับเร็วจังเลยอะอ้าวแม่เราเรียก เออเออเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะ โอเค แม่อะไรก็ไม่รู้ ให้รีบกลับบ้าน เฮ้อก็ไม่เป็นไรหรอก เรื่องแมว เฮ้ย ลืมไปนี่ ลืมเอาแมวมา โอ้โห ว่าแล้วทำไมต้องเจอแบบนี้ด้วยล่ะเนี่ย ลืมเอาแมวมาซะงั้น โหรีบกลับบ้านเลย แม่จะด่าเราไหมนะ เรื่องที่ลืมเอาแมวมา ไม่ใช่เรื่องที่ลืมเอาแมวมานี่นะ เรื่องที่แม่เห็นแมว ลูกอะอะไรครับแม่ แมวมันแปลว่าอะไรกัน เออเออเออเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ แม่ครับ อะไร ผมจะเล่าให้ฟังนะ จ้า ก็คือแมวตัวเนี้ย มันเป็นลูกของแมวอีกตัวหนึ่งแต่ว่าแม่มันตาย แล้วพานโรงเขาบอกว่าอยากเอาไปเลี้ยงไหม ถ้าอยากเอาไปเลี้ยง ก็เอามาเลี้ยงได้ แต่ว่าผมก็สงสารมัน ผมก็เลยเอามันมาเลี้ยง แล้วผมก็กลัวแม่ด่า ผมก็เลยเอาเข้าไปไว้ในห้องผม นี่ลูก แม่ก็ไม่ได้อยากจะด่าหรอกนะ แต่ว่าถ้าลูกอยากจะเลี้ยงเนี่ย แม่ก็ให้เลี้ยงได้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่บอกแม่ปิดบังแบบเนี้ย ต่อไปห้ามทำอีกนะลูก ครับแม่ แม่แต่ว่ามันจะอยู่ยังไงอ่ะ อ่าเดี๋ยวเลี้ยงก็แล้วกันให้มันอยู่ข้างนอกบ้านนะลูก เดี๋ยวแม่ซื้อกรงให้มัน ครับแม่สำหรับเรื่องนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องแอบแม่เอาแมวมาเลี้ยง ก็คลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ